ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ 10 ธันวาคม 2565 นะคะ คนที่เกิดวันพุธนะคะวันนี้ คนที่เกิดวันพุธวันนี้นะคะ คุณมีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ เหมือนมีเรื่องไม่พอใจนะคะ มีเรื่องกังวลอะไรบางอย่างนะคะ สิ่งที่คิดไว้นะคะ สิ่งที่คิดไว้นะคะ สอบราชการติดต่องานราชการมีโอกาสสำเร็จนะคะ ถ้าคุณไปสอบราชการมีโอกาสที่จะราบรื่นสมหวังนะคะ ระวังเรื่องขัดแย้งนะคะ ระวังมีเรื่องขัดแย้งกับเพื่อนรอบข้างหรือเพื่อนที่ทำงาน เพื่อนที่ทำงานนะคะ จะมีปัญหาทะเลาะนะคะ หรือมีเรื่องขัดแย้งทำให้คุณไม่สบายใจนะคะ มีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ ช่วงนี้ เหมือนสิ่งที่คุณทำไว้ สิ่งที่คุณสร้างไว้ สิ่งที่คุณรอ ยังไม่เป็นที่พอใจนะคะ ยังไม่พอใจในสิ่งที่มีนะคะ ถ้าคิดจะไปสอบไปติดต่องานราชการนะคะสำเร็จนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขท้ายบัตรประชาชน หรือเลขท้ายเบอร์มือถือให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีเทากับสีดำให้โชคค่ะ